มีเรื่องดีๆ เยอะมากมายเหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็ทั้งอย่างเรื่องซีรีส์ด้วยเรื่องคอนเสิร์ตหรือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสชีวิตใหม่ๆเป็นประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆมากๆเลยเหมือนกันที่ได้มาลองทำอะไรที่ไม่ได้เคยทำมาตลอด
มากครับ
20 ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับผมก็ ดีใจมากแล้วก็สนุกมากเหมือนกันนะปีนี้
อืม
อย่างปีใหม่ปีนี้เราคาดหวังว่าอย่างไรบ้างกับซีรีส์ part 2
ปีนี้ใช่ไหมครับที่จริงก็ พวกเราตั้งใจกันมากๆเหมือนเดิมอะครับเพราะว่าที่จริงนี่ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายทำไปแล้วด้วยประมาณ3-4คิวอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ก็ยังตั้งใจมากเหมือนเดิมก็หวังว่าทุกคนจะชอบซีรีส์เราเหมือนเดิมครับ
ใช่
กดดันกับความคาดหวังของ
จริงๆครับผม
ของคนไหม
แฟนๆไหมที่เขารอดู
ก็จริงๆเรื่องความคาดหวังเราก็อาจจะไม่ได้คาดหวังเหมือนเป็นอะไรที่แบบอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนว่าเราก็ทำให้ดีที่สุดครับผมแล้วก็เหมือนว่าเราก็
อืม ครับ
เตรียมตัวให้ดีที่สุดทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดแล้วก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดเหมือนกับทีมงานทุกๆคนอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
กดดันไหมก็
นิดนึงเนาะ
นิดนึงครับจริงๆก็มาตลอดพอเหมือนว่าตั้งแต่ part แรกเราก็จะมีการความกดดันแบบนึงอะไรเงี้ยพอมา
ใช่เพราะว่าแบบเหมือนเราก็อยากจะให้ซีรีส์ของเราเนี่ยให้ทุกแบบทำให้ทุกคนชอบอย่างเงี้ยครับอืม
ครับผม
นี่เป็นที่
อันนี้
จริงๆอันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวทางนาดาวก็อาจจะประกาศครับแต่ว่าพว่กทางเราสองคนก็ยังไม่ทราบเองเลยเหมือนกัน
ใช ใช่ครับผม
แต่ส่วนหนึ่งเรื่องแฟนมีตของเราแฟนคลับบุญกันเยอะมากเลยนะซื้อบัตรไม่ทัน
ก็จริงๆมันมีเรื่องของsocial distancing อะไรเงี้ยครับผมอาจจะทำให้ไม่ได้นั่งกันทุกที่เลยทำให้จำนวนที่นั่งน้อยลงด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่
ครับผม ครับ
โอกาสที่จะมาขยายรอบหรือว่าอะไรมีอีกไหมครับ
ก็อันนี้ต้องรอติดตามทางเพจนาดาวจริงๆครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ทราบรายละเอียดอะไรมากเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ใช่ ครับ
ก็ กล่าวว่ามันก็จะแบบดีกว่าเดิมแน่นอนใช่ไหมแบบว่า
หมายถึง
ถ้าเกิดสมมติไม่ได้จัด
หมายถึงอะไรนะฮะ
อะไรนะฮะ
มันจะ
แฟนมีตอะ
มันจะได้มีเวลา
งานแฟนมีตเนี่ยมันจะได้มีเวลาในการจัดการมากขึ้นหรือเปล่าเรื่อง
ก็จริงๆผมว่าสถานการณ์ตอนนี้มันก็ต้องค่อยๆค่อยๆปรับกันไปอะไรเงี้ยว่าสถานการณ์ก็อาจจะต้องอัปเดตไปในรายวันเลยด้วยซ้ำเลยครับว่าอาจจะ
อืม
จัดหรือไม่จัดอันนี้ผมว่าเขาก็ยังตัดสินใจกันอยู่ในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยครับผม
แต่เวลามันกระชั้นเข้ามาพอสมควรเลยนะครับ
ครับผมใช่
ใช่ครับใช่
ส่วนตัวเราก็มีโอกาสมีการเตรียมตัวกันไปแล้วบ้างไหมครับสำหรับเรื่องงานแฟนมีต
ก็จริงๆจริงๆก็มีการคุยกันบ้างมีการประชุมว่าอยากจะให้มี
ก็มีการคุยกันแล้วใช่ครับ
part ไหนบ้างให้อยู่ใน fan meet แล้วแต่ละ part จะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็จริงๆยังไม่ได้นิ่งขนาดนั้นครับยังมีการปรับเปลี่ยนกันเรื่อยๆอยู่เหมือนกับว่า
อืม ครับผม อืม
บางทีนิ่งแล้วก็มาเจอสถานการณ์แล้วก็มีการปรับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับยังไม่ finish ขนาดนั้นเลยครับ
โอเคนะโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะ
ที่ว่าเสียจะมาดูนะเอาเขาจะไปแล้ว วันนี้ลูก
สวัสดีครับ